สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านสวัสดีพี่น้องอสมนะครับวันนี้มีข่าวสารการรับสมัครงานของโรงพยาบาลหาดใหญ่ รับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อจ้างเป็นลูกจ้างชั่วคราวรายวัน มีบางตำแหน่งนะที่อสมที่มีคุณสมบัติก็สามารถสมัครได้นะครับ ตำแหน่งที่รับตำแหน่งแรกก็คือพยาบาลวิชาชีพ สิบสาม อัตรา ตำแหน่งที่สองเป็นพนักงานช่วยเหลือคนไข้ สิบหก อัตรา ตำแหน่งที่สามเป็นพนักงานห้องผ่าตัด ห้า อัตรา ตำแหน่งที่สี่เป็นพนักงานบริการ หนึ่ง อัตรานะครับ ถ้าสนใจจะสมัครก็ ขอและยื่นใบสมัคร ด้วยตนเองที่กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลชั้นสองอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน สิบ ชั้น โรงพยาบาลหาดใหญ่ สมัครตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ เว้นวันหยุดราชการนะ หลักฐานนะครับที่สำคัญก็ หนึ่ง เป็นสำเนาหลักฐานการศึกษา สำเนาปริญญาบัตร และสำเนาแสดงผลการเรียนวัฒนสคริปต์ ที่แสดงว่าเป็นผู้มีวุฒิการศึกษาตรงกับตำแหน่งที่สมัคร จำนวนหนึ่งฉบับ โดยจะต้องสำเร็จการศึกษาได้รับอนุมัติ จากผู้มีอำนาจอนุมัติภายในวันปิดรับสมัครก็คือวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ข้อ สอง เป็นสำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สาขาการพยาบาลและผดุงครรภ์ชั้นหนึ่ง ถ่ายจากตัวจริงนะครับ หนึ่งฉบับ เฉพาะสำหรับผู้ที่สมัครตำแหน่งพยาบาลนะ สาม เป็นสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ถ่ายจากตัวจริงจำนวนหนึ่งฉบับ สี่ เป็นรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก ไม่ใส่แว่นตาสีดำ แต่งกายสุภาพหนึ่งนิ้วจำนวนสองรูป ถ่ายไม่เกินหนึ่งปี ห้า เป็นสำเนาสำคัญนะครับ ใบสมรส หนึ่ง หนึ่งฉบับนะครับ ถ้ามีนะ แล้วก็หกเป็นสำเนาไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลหนึ่งฉบับถ้ามี เจ็ด เป็นสำเนาหลักฐานการผ่านการเกณฑ์ทหาร สดสี่สาม หรือหลักฐานทหารกองหนุนที่ได้รับการฝึก และปลดประจำการแล้วก็เป็นสดแปด สำหรับผู้สมัครที่เป็นเพศชาย แล้วก็ข้อแปดเป็นใบรับรองแพทย์ และออกให้โดยแพทย์ปริญญาซึ่งได้รับอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม ออกให้ไม่เกินหนึ่งเดือน และเอกสารการรับรองการได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างอย่างละหนึ่งฉบับนะครับ ค่าธรรมเนียมถ้าใครที่ใช้วุฒิปริญญาตรีเนี่ยนะ ก็จะเสียค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาท ถ้าต่ำกว่าป.ตรีก็เสียค่าสมัคร สามสิบ บาทนะครับ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกก็จะประกาศ วันเวลาสถานที่ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ก็มีทั้งปิดบอร์ดไว้นะครับที่กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลชั้นสอง อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน สิบ ชั้น โรงพยาบาลหาดใหญ่ ทางเว็บไซต์ก็มีนะครับ น่าจะสะดวกมากกว่าที่ หาดใหญ่ hospital dot go dot th ลองมาดูนะครับว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยคุณสมบัติเป็นอย่างไร ถ้าพยาบาลวิชาชีพเขาจ้าง สิบสาม อัตรา เป็นค่าจ้างรายวันวันละ หกร้อย บาทนะครับ ท่านต้องได้รับ การศึกษาปริญญาตรีในสาขาการพยาบาลศาสตร์และได้รับอนุญาต ประกอบวิชาชีพ สาขาการพยาบาลและการผดุงครรภ์ชั้นหนึ่ง ไม่จำกัดเพศนะครับ อายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี มีมนุษยสัมพันธ์ในการให้บริการติดต่อสื่อสาร แล้วก็มีการทดลองงานเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะ ต่อไปถ้าเป็นพนักงานช่วยเหลือคนไข้ก็ สิบหก อัตรา ค่าจ้างวันละ สามร้อย คุณวุฒิก็ได้รับวุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นหรือมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ มสาม มหก ก็ได้นะ ไม่จำกัดเพศ อายุระหว่าง สิบแปด ไม่เกิน สามสิบห้า มีมนุษยสัมพันธ์ในการให้บริการติดต่อสื่อสาร และก็ทดลองงานเป็นเวลาหนึ่งเดือน ถัดไปเป็นตำแหน่งพนักงานห้องผ่าตัด ห้า อัตรานะครับ ค่าจ้างวันละ สามร้อย วุฒิการศึกษาก็ม.ต้นหรือม.ปลายนะครับ ไม่จำกัดเพศ อายุ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปี ไม่เกินนี้นะ มีมนุษยสัมพันธ์ในการให้บริการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ทดลองงานเป็นเวลาหนึ่งเดือนเช่นเดียวกัน ต่อไปพนักงานบริการว่างหนึ่งอัตรา ค่าจ้างก็วันละ สามร้อย บาทนะ คุณสมบัติก็ได้รับวุฒิการศึกษาม.ต้นหรือม.ปลายนะ ไม่จำกัดเพศอายุ สิบแปด ไม่เกิน สามสิบห้า มีมนุษยสัมพันธ์ในการให้บริการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ทดลองงานเป็นเวลาหนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลคร่าวๆนะที่สำคัญที่ เลือกมาอธิบายให้ท่าน ส่วนท่านใดจะประสงค์จะดูข้อมูลเต็มเนี่ยก็ ลิงก์ที่แนบไว้ใต้คลิปนี้ท่านก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้นะครับ สนใจก็ ไปสมัครตามวันเวลาที่กำหนดเตรียมเอกสารให้พร้อมนะ อย่าให้ขาดนะครับ ไม่งั้นจะเสียเวลา ขอให้ทุกคนที่ประสงค์จะหางาน ได้งานทุกคนนะครับ ในสภาวะเช่นนี้เข้าใจทุกคน ขอให้โชคดีนะครับ และขอบคุณทุกท่านด้วยหน้าที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ